สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ เมื่อนี้แม่ขาวไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้องฝนตกค่ะเมื่อคืนนี่ ต้นยางเปียกบ่ได้กรีดยางแม่ขาวเลยไปเก็บเห็ดค่ะ ได้เป็นเห็ดกอขาวเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นกอแดงก็จะเป็นสีแดงๆค่ะ อันนี้เป็นเห็ดกอขาวค่ะพี่น้อง ก็ได้มาหลายเติบ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขาวก็สิ พาพี่น้องมาล้างเห็ดค่ะ มาเบิ่งว่าวิธีล้างเห็ดเอ่อให้มันล้างง่ายอะล้างง่ายๆที่สุดเฮ็ดแบบใดจ้ะ อันนี้เห็ดแม่ขาวเอาแช่น้ำไว้ค่ะเอาใส่น้ำเปิดน้ำใส่ <laughs> เปิดน้ำใส่อ่างไว้แล้วทีนี้ก็เลยเอาเห็ดลงค่ะพี่น้อง เอาเห็ดลง เอ่อขั้นตอนต่อไป แม่ขาวก็สิใส่ใส่เกลือค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเกลือ เป็นเกลือแกงจ้ะ ใส่ วิธีใส่บ่ค่ะ นี่จ้ะแม่ขาวกำมากำหนึ่งเอาโห้ยโห้ยเลยค่ะพี่น้อง โห้ยเกลือไว้ ก็สิเฮ็ดให้ดอกเห็ดน่ะแข็งแล้วก็ล้างง่ายพร้อมจ้ะพี่น้อง โห้ยไว้สักพักหนึ่งค่ะพี่น้องจ้ะ โห้ยไว้สักพักหนึ่งจักประมาณห้านาทีค่ะ ห้าถึงสิบนาทีเนี่ยแหละจ้ะ แล้วก็มาล้างออกค่ะ เอาเกลือโห้ยได้ ห้านาทีแล้วจ้ะ แม่ขาวสิล้างให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดเห็ดดินค่ะพี่น้องเขาไปเก็บมามันก็จะมีดินค่ะ นี่เขาก็จะล้างออก ถ้าถ้าบ่ใส่เกลือโห้ยมันก็จะล้างยากแหน่นิดนึงค่ะพี่น้อง จังเห็ดดอกที่มันบานแล้วจังซี่ คือมันจะหักไวค่ะ มันบ่แข็ง ฉะนั้นเราก็ต้องเอาเอาเอาเกลือนี่แหละโรยค่ะพี่น้อง เกลือโรยแล้วก็ ล้างค่ะ แม่ขาวสิล้างอีกอยู่เด้อค่ะล้างอีกสองน้ำจ้ะอันนี้ ล้างน้ำแรกนี่เอาเกลือโรยซะก่อนค่ะ นี่ ดอกที่บ่ทันได้ล้างมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง มีดิน มีเศษใบไม้แห้งค่ะ คือเห็ดน่ะ เขาก็จะเป็นลื่นๆค่ะพี่น้อง เป็นเหนียวๆ เป็นลื่นๆ เป็นเหนียวๆ มันเฮ็ดให้เศษดิน เศษใบไม้นี่ติดแน่นค่ะ เศษดิน เศษใบไม้ติดแน่น ถ้าเราบ่เอาเกลือโรย เราเฮ็ดแห้งมันก็เห็ดก็จะหักค่ะ นี่จั่งซี้จะมีดินค่ะพี่น้อง จั่งซี้มีดินเราก็ แต่ว่าเราโรยเกลือแล้วจั่งซี้มันสิล้างออกง่ายค่ะพี่น้อง ดอกเห็ดก็แข็งดีพร้อมจ้ะ ออกไปเก็บตาเช้าๆพุ่นเด้พี่น้องจ้ะ <laughs> ไปตั้งแต่หกโมงเช้า ไปตีห้ากว่านั่นล่ะค่ะ ตีห้าครึ่ง ไปฮอดอั่นป่าเห็ดก็หกโมงเช้า แจ้งพอดี แล้วก็ฝนตก ฝนตกค่ำอยู่ป่าเห็ด เห็ดก็เลยมีดินหลาย แต่ก็ได้พอสมมาพาควรอยู่ค่ะพี่น้องได้หลายเติบอยู่ ล้างแล้วแล้วแม่ขาวก็สินึ่งไว้ นึ่งแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นทิ้งให้เย็นแล้วก็สิใส่ถุง แพ็คใส่ถุง เอาใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ ไว้ถ้ากิน ในช่วงที่บ่มีเห็ดบ่ออกอะค่ะ มันฝนตกค่ะพี่น้อง เลยบ่ได้อั่น เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนเก็บให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยได้แต่คลิปล้างเห็ดนี่ล่ะ ฝนตกอย่างแรงเลย มีดก็เอาไปอยู่เด้ แต่ว่าอั่น เทิงตัดเทิงบ่ตัด ขาเห็ดก็ได้ ถ้าจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่ขาวขอล้างเห็ดให้มันแล้วก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือเห็ดที่ล้างแล้วรอบนึงแล้วจ้ะ นี่แม่ขาวกำลังเปิดน้ำใส่อ่างไว้ค่ะ ล้างอีกรอบที่สองค่ะ แม่ขาวจะล้างสามรอบค่ะพี่น้อง เพื่อให้เห็ดสะอาดดีค่ะ รอบสองกับรอบสามนี่ก็จะบ่ยากเท่าใดค่ะ เพราะว่าเขาล้างไปรอบนึงแล้ว ล้างเศษดินออก เศษดิน เศษใบไม้ออกไปแน่แล้วนะจ๊ะจ้ะ ส่วนรอบที่สองนี่ รอบที่สองที่สามนี่ก็จะบ่ยากเท่าใดค่ะพี่น้อง จ้ะ จะเอาลงแบบนี้เลยค่ะ เอาลงแบบนี้เลย ค่ะ รอบนี้ก็จะล้าง ล้างแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ซาวขึ้น ซาวขึ้นเลยพี่น้อง สถานที่คับแคบเนี่ยนิดนึงค่ะ ก็สิซาวขึ้น ซาวขึ้นเลยจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วแม่ขาวก็สิ เอาไปนึ่งค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วแม่ขาวสิเอาไปนึ่งเลยจ้ะ นึ่งไว้ให้เย็น นึ่งให้สุก แล้วก็เอาทิ้งไว้ให้เย็นค่ะพี่น้อง เราถึงจะเอาใส่ แพ็คใส่ถุงค่ะ ไปใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ ล้างรอบนี้ก็จะเบิ่งว่าอันใดเราตัดตีนมันออก หมดหรือบ่ มีเศษดินอยู่บ่ เศษดินว่าเศษดินเศษอัน นี่ออกหมดหรือยังค่ะ ได้ยินเสียงเพลงบ่พี่น้อง <laughs> ได้ยินเสียงเพลงบ่จ้ะ สร้างข้างบ้านเพิ่นเปิดเพลงเพิ่นเฮ็ดบ้าน เพิ่นกำลังต่อเติมบ้านเพิ่นอยู่ เพิ่นเปิดเพลงฟัง ก็สิได้ยินเสียงเพลงแว่วๆ ถือกล้องมือเดียวค่ะพี่น้อง ก็เลย เฮ็ดทำงานมือเดียว <laughs> ถ้าสองมือก็สิแล้วแล้วล่ะป่านนี้ ก็จะล้างประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า ก็จะล้างประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะ แม่ขาวสิล้างประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วถึงจะเอาไปนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วจ้ะ จ้ะ ล้างสามรอบพอค่ะพี่น้อง จ้ะ เห็ดกำลังออกค่ะพี่น้อง ดอกจั่งซี้กำลังหลายอยู่จ้ะ อยากไปเก็บอีกอยู่ แต่ว่า ตอนบ่ายนี่มีธุระค่ะพี่น้อง สิได้เข้า ไปหาเตรียม หาซื้อของหาของมาไว้แต่แต่งห่อข้าวค่ะพี่น้อง ห่อข้าวข้าวประดับดินค่ะ บุญเดือนเก้าค่ะพี่น้อง เป็นประเพณีอีสาน ทางภาคอีสานค่ะ มื้ออื่นค่ะห่อข้าวห่อมื้อนี้ยายมื้ออื่นค่ะยายมื้ออื่นเช้าแต่เช้าค่ะพี่น้อง ยายมื้ออื่นเช้าตอนตีสี่ค่ะ ก็ แม่ขาวสิได้ไป หาเตรียมของไว้ค่ะพี่น้องก็เลยสิบ่ได้ไปเก็บเห็ดอีก จริงๆมื้อนี้อยากไปอีกอยู่เดะเห็ดกำลังออกหลายแหม เสียดายไปเก็บอยู่ <laughs> เห็ดกำลังออกหลาย อันนี้เป็นเห็ดที่แม่ขาวล้างแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเห็ดล้างแล้ว ทีนี้แม่ขาวสิเอาไปนึ่งเลยจ้ะ จ้ะ เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้แม่ขาวขอ จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมคลิปขอบคุณทุกคนที่บ่ข้ามโฆษณานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่ขาวชาวบึงกาฬเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ